ยังไม่ต่อหัวต่อเขานะครับยังไม่ต่อหัวต่อเขานะ อย่าแคบอย่าแคบ ยังไม่ต่อหัวต่อเขานะครับยังไม่ต่อหัวต่อเขา
อุ้ยเชี่ย ดูจริง ดูกับคนเนี่ย ดีไม่เอาน้ำมาด้วย
แดงต่อห้าแดงต่อห้า
เอาละครับกินกันแล้วนะครับ
ต่อเขานะครับต่อหัวต่อเขาได้เปรียบทุกกรณีนะครับต่อหัวต่อเขาได้เปรียบทุกกรณีนะครับ
กินกันแล้วนะครับ
ที่หันท้ายที่หันท้ายนี่คือตัวแดงนะครับตัวแดงนะครับ โอโนดทีเด็ดยอดพิชิตชัยนะครับ ขวัญใจเจ๊เหมียว จากอำเภอฝางนะ ตัวไทยโอ้ยสวนอ่ะ ขึ้นไป ขึ้นสวนไป ไอ้แดงเขาข้างไอ้แดงเขาไอ้แดงโค้งเอาเอาชนรั้วชนรั้วยัดรั้วไปแล้วยัดรั้วไปแล้ว ดำออกมาได้นะครับตัวดำนะครับมาหัวตัวตัวดีนะครับน้ำเงินนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาแดงครับ แดงโค้งเลย
ครับคู่นี้สีดำทั้งคู่นะครับ ดูที่คมเข่าครับ
แดงผมไปแดงผมไป แดงที่ไปแดงที่ไป เฮ้ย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  ทำเพื่อนแต่ตัวเองวิ่งนะครับ
ทางนิ่งไว้นะครับ
ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว เกียรติไฟแดง พอเพื่อนแต่ตัวเองวิ่งนะครับ ไอ้ดำพาเบี้ยวิ่งแล้วไอ้ดำพาเบี้ยวิ่งแล้ว
หาตั้งขันแล้วนะครับ หาแข่งขันน้ำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนเลี้ยงแรกครับ ถ้าว่างมานี่ครับ
วิ่งแข่งกันแล้วครับวิ่งแข่งกันแล้ว ไอ้ดำพาเบี้ยไอ้ดำพาเบี้ยวิ่งแล้ว
ตอนนี้นะครับตั้งขันแล้วนะครับ
ไอ้ดำไอ้ดำมันวิ่งก่อนไอ้ดำวิ่งทีหลังนะต่อไปต้องวิ่งมันตกใจทั้งคู่ ตัวแผลทั้งคู่นะตัวนี้แผลทั้งคู่ มันไม่ใช่วิ่งไปเจอแล้วมันวิ่งไป
ผู้นี้ตั้งขันแล้วนะครับเอาผมบอกว่าขันแล้วจบแล้วครับ นะ อันนี้ระวังนะครับ